ค่ะก็ในส่วนของ ไฮคิวโปร ตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับไฟเบอร์นะคะเกี่ยวกับใยอาหาร ก็ก่อนที่จะได้ลองทานตัวนี้ก็ลองมาละหลายตัว ปรากฏว่าเราเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับเม็ดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นลองทานตั้งแต่ซองแรกก็รับรู้ได้เลยว่าเช้ามาเนี่ยเราถ่ายแล้วมันรู้สึกไม่เหนื่อย แล้วก็ถ้าจะให้ผลดีนะคะ พอทานตัวนี้แล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆ แล้วก็ควรจะเพิ่มในส่วนของโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้ จะทำให้เรารู้สึกไม่หิวนะคะ แล้วก็เป็นการควบคุมอาหารที่ดีไปด้วย นี้ทานได้ทั้งหมดก็สามชุดเก้าซองนะคะก็
อ๋อ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ ทดลองแล้วรู้สึกว่า เข้ากับ สำหรับกลุ่มคนทำงานอย่างพวกเราได้ดีค่ะก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
อะไร
ไม่ค่อยสบายง่าย โดนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเราก็จะป่วยละ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ก็คือถ่ายไม่ค่อยได้ แล้วก็ ในส่วนของอารมณ์นะคะ ก็หงุดหงิด แต่ถ้าได้ทานตัวนี้รู้สึกไม่เพลียนะคะ แล้วก็ในส่วนของอารมณ์ แล้วก็ในส่วนของผิวพรรณก็ดีขึ้น
ย้อน
นี้นะคะก็ลองมาแล้วหลายตัว
ครับ
ในส่วนของตัวอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกหิวโซหลังจากถ่าย ก็คือรู้สึกเหนื่อยหอบ แต่ตัวเนี้ยหลังจากที่เราทานไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ แล้วก็เป็นใยสังเคราะห์ที่ผลิตมาจาก ผักผลไม้จริงๆนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองแค่เพียงชุดแรกก็คือเพียงสามซองเท่านั้นน่ะ มันก็รับรู้ได้ว่าผู้หญิงเรามันต้องสวยมาจากภายในก่อนที่จะมาสวยภายนอกนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของเลือดลม แล้วก็ในส่วนของกลุ่มคนทำงานอย่างเราเนี่ย ก็คือไม่เคยได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็คือเช้ามาไปทำงานดึกมาก็กลับบ้าน ทานอาหารจุกจิกทั้งวันนะคะ แล้วก็อาหารปิ้งย่าง แล้วก็ในส่วนของการดูแลสุขภาพเนี่ยพวกเราไม่มีเลย แต่หลังจากได้ทานเนี่ยรู้สึกว่าอ่า อ่าอารมณ์นะคะ ในส่วนของอารมณ์ แล้วก็ในส่วนของผิวพรรณนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าช่องท้องรู้สึกว่ามันไม่ไม่ปวดเกร็งนะคะ ก่อนเป็นประจำเดือนหลังเป็นประจำเดือนเราไม่ปวดเกร็งแบบเมื่อก่อน
อืมนั่นคือผลลัพธ์ของ
ของ
ผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะ
ค่ะไฮคิวโปรค่ะ
แนะนำชื่อหน่อย
ชื่อพี่นัทนะคะก็คืออยู่บ้านแถวหางดงนะคะ
พี่นะ
ก็เป็นคนเป็นภูมิแพ้มาตลอดนะคะ ก็พยายามรักษานะคะ
อืม
หลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะนะคะ แต่ก็ได้มาทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นไฟเบอร์กลาสที่ที่ผลิตมาจาก ธรรมชาติจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ได้ทดลองมา
อืม นี่คือนี่คือสิ่งที่ชอบมากเลย <laughs> โอ
นี่คือสิ่งที่ชอบ <laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณพี่มากครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ